อสุขีมันพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งสุภูสุคนเด้อแม่ยายจืนเดินทางมาอืม ฝนตกห้ำสุดทาง พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ดับรถหัวก็มาหอดหอดใส่นั่นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมสิแม่นผู้ใดนั่นแม่ยายจืนมาหาไผพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเก็บสิ่งเก็บของทั้งรถกันเดี๋ยว สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งว่าแม่นผู้ใด อืมแม่นไผกันนั่นจังใดจังมาหอดพี่เดี๋ยวนี้ยายจืนอยู่ ทาง จังหวัดร้อยเอ็ดแถวพี่ละพี่น้องแถวสุวรรณภูมิพี่ละ เก็บสิ่งเก็บของกันเดี๋ยวจัง เบิ่งเด้อมันสิแม่นผู้ใดพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องแบบไล่สดเลย ช่องไม่ยายจื้นนี่บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดแบบ อ่าสิตัดสิต่อสิ ยังให้มันมากมาย ช่องแม่จื้นนี่สิเป็นไล่สดไปโลด <coughs> ยายจื้นแซ่บนัวพี่น้องฝากไว้ได้ไหมเด้อ ไปแม่นผู้ใด มาหอดแล้ว โอ้ฝนกระตกพ่อฝนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
มามามา
โอ้ยหัวก็เปิดซ่องไม้
ไปส่งมาอีก
เปิดแล้ว
เป็นของเจ้าของแล้ว
เป็นของเจ้าของแล้วบ้านนี่
บ่ได้มีหุ่นส่วนไหนเนาะ
บอบอบอ
ไฟเผือกบ่ได้มาบวกนะบอก
บอบอบอ
ไฟเพียวก็บ่ได้มีหุ่น
บ่บ่ยุ่งบ่บ่ยุ่งกับไผเป็นตัวของเจ้าของแล้วบ้านนี้ผู้ใดสั่นแนะนำเพิ่นแน่นี่
อ่าพี่ครับพี่น้องครับชื่อชัตบ้านได้พี่น้องเด้อ
เออ
เป็นหมู่หักหมู่แพงครับเชื่อนี่ละ
เอาว่าเป็นพ่อใหญ่วิรพงษ์แม่นบ่
เอาคนละคนคนละคนคนละคนจ้ะ
คนละคน
อ่าขึ้นมามา
บ่ได้แต่มันคนละคนคนละคนอ่ะสวัสดีจ้าสวัสดี
กินข้าวกินน้ำ อ่าพี่น้องไม่เที่ยวนะ
พี่นั่งไม่เที่ยวพี่นั่งไม่เที่ยว โอ้ยจะได้จะเอาทางขึ้นมาทางพี่เหรอเพื่อนเอ้าทางคุณกันนี่หามันเอ้ยขึ้นถึงทางสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้น นี่ขึ้น ขึ้นบ่ถึงทางนะพี่น้องขึ้นบ่ถึงทาง ว้ายว้าย ว่าตัวบันไดขึ้นอยู่ทั้งพูน
เป็นพวกคือทางเป็นหมอลำหลงทาง
มันมีทางขึ้นสองทางมันจะที่ว่าจังไหน
สองทางนะ
อุ้ยไปส่งน้ำปลาร้าเพิ่น
พี่น้องข้างในก่อนช่อง
อยู่ทางมันบ้านหนองแวงเกษตรวิสัย
โอ้น้องแม่เกษตร
เออ ไปส่งแล้วกันเลย
น้องแม่เกษตร
ดวนมาหาเลย เป็นยังไงไปไสมาเมื่อคืนนี่
ไป ไปท่าตูมบ้านสร้าง
ไปท่าตูมบ้านสร้าง
กระตก
ไปทั้งท่าตูม บ้านสร้างบ่เฮือเพื่อบ้านสร้าง
บ้านบ้านสร้างท่าตูมจริง
บ่ได้พอกันทั้งมือ
ท่าตูมสุรินทร์
บ่ได้พอกันทั้งมือหรอก ไล่บังดูสวดสลานคานซ้อ อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไล่มาไล่ไล่
โอ้ ลืมลืม
มกรากุมภามีนาเมษา
เมื่อไรเรา
โอ้ยจะมาไล่เถอะพี่น้องสามเดือนกว่าๆเนาะ
ไปกันไปสัก
สองกว่าๆสองกว่าๆเกือบสามเดือน
ผมไม่คอนจังมาแล้ว
โอ้ย วันหนึ่งหันกลับไปลุยลุยข้าชีวิตลงกรุงเทพ เลยบ่ได้พ่อหน้าพ่อตากันไม่ใช่ตื่นก็เลยว่าห่วยมันเฮ็ดจังไดล่ะแนวเพื่อนเห็นบ่หัวกระเซ้า
ตากบ
ตากบจะตี้ไม่ไม่ทาง
นั่น มันเป็นตาปลาจ้ะ
อืมเป็นตาปลาเลยแข็งก็ดีเลยบัดนี้
บ่บ่มันตากบ เขาก็ไม่มีการตาปลาเขาว่าได้
อืม ไม่ไม่ทางนะ
เออมันเป็นแผลหนองมันเป็นตาปลาแข็งแข็งขึ้นมันต้องปาดออก
อืมเนี่ย ก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้ไปน้ำมูดอกว่าซั่นก็เลยพักพักเลยพักเงาเลย
อ่ามันว่าได้ไปแล้วมันคือใคร
เออพักเงาพักไปพักมาก็เลยเศร้าเมื่อยไหม
อืมจะ
เมื่อยบ่ให้ทำไหม
เมื่อย เมื่อย
อืม
จักยุ่งจักฝน
อืม
จักห้อนจักเอา
มักจังซั่นบ่
มันเมื่อยมันลำบาก
บ่บ่ บ่มักมักจังซั่นบ่
บ่มันเด้อ ไอ้เสือมาก็นอนเป่าขี่ม้าแห่งนี้ ปูตาแล้วจัง จักก็พาพิดาว่ะ น้ำเสียปูตาขึ้นขี่แห่งอยู่ใต้ฐานเออ
เอาคือบ่เบิ่งซะก่อนจังปู
มันอยากนอนอีเพียนคนน้อยไงดิ เพิ่งไปนอนยุ่งจองยุ่งอย่างคือจังอันอัน ปลาคอกเลยพอ
โอ้ย
เมื่อย
บักสนิทแบบเล่งมาเลย
เร่งเสียไปนะ
จับ
ไปบักนึงออกบักนึงเขาเอาอิ่มเอาอิ่มเป่านี้แต่สู้ไปกัดพื้นน้องแม่
อืม บอกมันน่ะ
มันแสบลิ้นน้องก็ดี
มันว่าอะไรเป็นบ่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 
มันมันมันอ่อนนี่พี่ พี่อีจะจึกแม่ด้วยเลยวะ
อยากกินอยากกินเลียนเท่าไหร่ นี่แหละพี่น้องมาพบหน้าพาตากันบ้านนี้ยังก่อนนี่
อะไร บ้านน้ำเพียง
บ้านน้ำเทียงเนาะโอ้ยตอนนั้นเขาแวะใส่บ่หลังจากอันวิไปแล้วเขาจะ
ลงหน้าเลยลงทงตอนน่ะ
เออวง
ลงลงฟ้าเราหมดเลย้เพียไปไปถ่ายอยู่
โอ เขา จอดอยู่หันหลังนึงหันทางแยกทางทางแยกซ้ายแยกขวาสะดอก
ไอ้ไฟยันไม้อยู่นี่แหละ
เป็นอย่างคือย่าน
มันกัดคนบ้านก็กัดจะ
เอามือนี่มันคือว่ากัด
มันได้สงสัยมันได้กัดคือเขาว่าทำไม
บ่กัดดอกคนหูจักกันเนาะ
เออเคยเล่นน้ำกันอยู่ผมไง
เออเคยแล้วเนาะเคยเล่นน้ำกันอยู่ตรงหน้าเออดาเออดาราเพิ่นนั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 ่น
เป็นดาราเด้ดาราเด้แสดงมาง่ายเด้เนี่ย นั่งนั่งเขาเล่นอะไรก็เรื่องอ่ะ หัวหูหนวก
เออ
บางเมียบ่น้ำอ่ะเอาน้ำอะไร
บอกว่า นี่ละตัวนี้ละพี่น้องเออมื้อนี้ก็จะไปคือเก่า ไปคือเก่าไปคือเก่าเพราะว่าหมู่เขาเจ้าถ่ายอยู่พุ่นได้ยินว่าสิใครตอนเที่ยง
คือเรา
เขาเลยคิดว่ามันแม่นบ่อากาศแบบนี้
เพียง ท่านบ่ อันนี้มันก็ได้
เขานั่งเออเขานั่งคุยกันให้มันวิเวก
ก็ได้ไปจะเดินทางอีก
ให้มันสมองปวดโปร่งจังหายก็ได้หรอกมื้ออื่น
เออ ตั้งห้องกับท่านได้นอนนะเนาะ
แม่นแล้ว
ตอนตอดแจ้งหกโมงต้องต้องให้เลิกไปเศร้า
เออ ก็ยังสิได้ก็
เพื่อหัวหน้าที่ไปชุ่มแล้วก็ดี
เอออืมเดี๋ยวเทียนนั่นอยู่ดอกสิคุยกับแกอยู่ไป
นู่นนี่นั่น เออเราก็หาอยู่เศร้าก็คนอยู่
เอ่อสิสิคุยกับเอ่อหนุ่มหนุ่มชนะชัยอยู่หนุ่มชนะหนุ่มชนะชัย
ชนะชนะ
เพิ่นว่าสิให้ทายตอนเที่ยงว่าซั่นเดี๋ยวนี้มันก็เวลาก็ห่วย
มันบ่ใช่แล้วมันบ่ไปเป๊ะปานนั้นบ่
มันจักโมงแล้ววะ
มันจะสิบเอ็ดโมง
บ่บ่ทันถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงพอดี
นั่นบ่มันที่ท่านเฮาอยู่ใส่
อืมไปฮอดไปฮอดก็สิบ่าย
เฮาอยู่ใส่เนี่ยนี่ ขอนขอนแก่นได้เป้าหมายการแสดงก็ดีไป
เฮ้ย
อยู่บนมันไกลอยู่เด้
จะไปไทยขอนแก่น ก็สิบ่แม่นไปพักคุณติเดินทางไปพักคุณบ่
ฉันน่าจะวางกันเนาะพี่ว่า
อันจังซั่นเขาก็จะรถไปเขาได้เลยเมื่อสิได้ไปเอาน้ำปลาร้าให้เขาเจ้าอยู่ทั้งเขื่อนอุบลรัตน์ กับภูเวียง สองหม่อง
ที่เพ่นเราก็ทางเร็ว
อืม
เอาลงไว้กัน
บ่ได้บ่ได้เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้อืมก็เลยบ่ได้
ว่ามันเราแปลกลงเราเรื่องเงิน
บ่
หัวเราสิมาส่งอีกไปอีกเด้อแปลกเราขายดีดีป่ะนะ
นั่นนั่นนั่นแต่ว่าบัดนี้บ่แม่นบ่แม่นของแม่พี่ทองเด้
บอกเรา
เป็นเป็นน้ำปลาร้ายายจื้นเลย
ของเจ้าของเองเลย
เป็นแบรนด์ของยายจื้นเองเลยบัดนี้
เข้มบ่
คันใช้หลายก็เข้มน้ำปลาร้าเนาะมันก็บ่แม่นเกลือบ่แม่นน้ำโอ้บ่แม่นน้ำตาลเนาะ
ใส่น้อย
นี่แหละพี่น้องเฮียนซ่านบ้านซองของเฉิดชัชวาล
ตามมีตามเกิดอะไรพี่น้อง
เออที่แรกเออที่แรกก็ว่ามันพ่อใหญ่วีรพงษ์
คนละคนคนละคนคนละคน
นั่นเห็นว่าบัดนี้คนละคนละบัดนี้โอ้ยเอาเอาเอาถือว่ามื้อนี้เฮามาพบหน้าค่าตากัน อ่าฝนกระตกค่ำมาแบบมามาแบบบ่แม่นสายฟ้าแลบเนาะมาแบบมาแบบชุ่มเย็น
เดี๋ยวจะพ่ออีก มาแบบ มาแบบเย็นนะ
เออมาแบบชุ่มเย็นพร้อมกับสายฝน
พ่อกันกับมิตรแนวเย็นๆมันๆ
เออ แม่นแม่นแม่นไม่ใช่จื้นนี่ไม่ใช่จื้นนี่สิสิสิเฮ็ดแบบไล่สดเด้อพี่น้องไม่ใช่จื้นบ่แม่นคนที่ว่าสิไปตัดต่อเอาภาพนั้นเฮ็ดเสียงตองตองแดงแดงบ่เอา
บ่ตัดบ่ต่อเอาตัวตนเจ้าของรถ
บ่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  เออเป็นตัวตนของพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆฟังคำเว้าคำจามาหาพี่หาน้องเป็นจังไดเออ
ตามภาษา
ได้ยังกินเพื่อน
ซื้อสิ้นตอนแรกว่าได้ซื้อสิ้นบัดนี้
เอากินไปนี่กินไป
เห็นเนื้อแล้วเนื้อมา
ฮะฮะ
กินแล้ว
ซื้อซีน ว่าสิซื้อซีนเห็นเนื้อเลยเอาเนื้อมาบัดนี้เมื่อไรสิไปอีกบัดนี้ไปเดินสายอีก
วันที่สิบเก้า
โอ้ซ้ำกันเฮาก็สิ
สิบเก้าโน่นสะอาด
นุสาวอุดร เฮาก็ว่าสิเมื่อเด้ถ้ากันเฮาไปแว่ได้บ่
โอ้ ไปแล้วเนาะไปส่งเขาพร้อมเพียเลย
คือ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 
เออเขาไปยากๆคนถามหากันดู
เออเออเออ
วันไปพี่อะไร อยากกินปลาแดกตัวกับปลาแดกไปกินแข่งกันนะไปเสียไปกันว่า
เออ นั่นนั่น เอา ใช้คนละถ้วยเลยของเฮาจำใส่ปาก
บ่ให้ตั้มเด้
ฮะ
ยกถ้วยให้ตัว
คืออัน ยังก็
คือเราโทษ
นี่ไหมอ๋อคารวะท่านเกาะเล่นบ่โอ้
คารวะท่าน เป็นเจ้า ขอให้ท่านจงไตวายเร็วๆ
เออพี่น้องเลยเอาพ่อหน้าค่าตากันแล้ว
โอ้ท่านได้นอนพี่น้องเงา
อืมเดี๋ยวจะนอน ใครมันไปก็เดินทางมือนี่แหละเดินทางคันสิไปขอนแก่นเด้
จากนั้น นั่น นั่น
คันสิไปไทย
ไอ้เพิ่งส่งไอ้ว่าเขาไปพักขอนแก่นมาว่า
เออ
เอาผมมานำดื้อคนละ
อืม
เอาไป
คันไป
ไม่ยิ่งไม่ยิ่งกะหาเอง เอาบาทคอยขอ
ไปเห็นหยังเอาเห็นหยัง
โอ้เรื่องผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยคอยว่าท่านได้ขออนุญาตเมียอยู่ก็ว่าไปทั่วแต่กลางเจ็บ
เบื่อหน่ายคือกัน เนาะ นั่นแล้ว
แต่ว่าเขาเคยขอดิขอขอเมียแล้ว
จังได พ่อใหญ่นั่น บ่บ่อยากเว้าพื้นในในช่องเจ้าของบ่อยากเว้าพื้นบ่บ่อยากพาดพิงดอกมันเสียเสียหายเพิ่น
แม่นไม่ใช่ แม่นเพราะว่าเรามาของเราเอง
บ่เป็น
มาคนละครอบครัวนะพี่เนาะยังต้องขอขออนุญาตเขาตัว
แม่น โอ้ยเขาออกจากบ้านมาตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวเดี๋ยวจำ
อ๋อ
เท่าไหร่วะสิบสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เหรอสิบหกเนาะ
เดี๋ยวผมบอกว่าโอ้ยเลขออกเลขออกมันเลขออก
เขาออกบ้านวันที่สิบสาม มางานบุญบั้งไฟยโสธร
โอ้ ที่แอดเราเอาอย่างมาเลย
เออ เออขึ้นมือแรกเลย
โอ้ตอนน้องที่บอก
บ่อยู่ในจังหวัดไหม บ้านนี้หลังจากหลังจากขึ้นบังขึ้นเวทีแล้ว นอนคืนหนึ่งตื่นเช้าเขากับไปอำนาจเจริญ บุญบั้งไฟเขาอีก
ขึ้นเวทีขึ้นหนึ่ง
บ่ขึ้นเวทีจากหาโมงแรงฮอดหกทุ่มขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่กับอันแอลลั่นปั้นมาเชื่อเนี่ย
แม่ จักเกิดไปทางเขา
อ้วนๆนะ เออนั่นแหละบ่โอ้ย
เออเขาเกิดไปทางเขาเกิดไปทาง
บัดนี้บัดนี้ก็เลยอัน บัดนี้ก็เลยไปอันอำนาจไปพ่อกับอันมาดาม
มานำไป
เออมาดามเพนพี่ฮัก เป็นเอื้อยฮัก อยู่บ้าน น่าสะอาด อำเภอเสนานิคม อืมพอดีเอ่อลุงศักดิ์ เราเป็นผู้ไปทายถ้ำที่เฮาเปิดเผยเห็นอ่าจบแล้วนะบัดนี้ก็เลยมาให้เพิ่นเปิดช่องให้ นี่คือช่องยายจื้นแซ่บนัวพี่น้องฝากไว้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้พร้อมกับยาขามโฆษณาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คนหัวกับเขามาติดตามอยู่ประมาณอ่าเก้าสิบกว่าคน
โอ้ยแฟนคลับไปกินมันหน่อยๆต้องมาเยอะแล้ว
เปิดเมื่อวานนี่เปิดเมื่อวานประมาณ
ข้าวเดียว
ประมาณบ่ายบ่ายโมงเปิดบ่ายโมงเมื่อวานนี่
ข้าวเดียวก็บึ้ม
อืมเดี๋ยวนี้ก็ได้เก้าสิบกว่าคนกราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้พี่น้องหลาย
นี่คือคลิปที่สองสำหรับช่องนี้เออคลิปแรกเปิดตัวแล้วก็มาหาพี่หาน้องอยู่ทางพญาทิพย์อ่าสมมติพญาทิพย์ก็เลยเอาคลิปนึงให้พี่น้องเบิ้งแล้วบัดนี้ก็เลยว่ามาไปฮอด พญเชิดชัชวานก็เอาจากคลิปกันหน้าจังสิเดินทาง <laughs> มื้อนี้อาจจะได้สองหรือสามคลิป
เออไปน้ำท่าอีก
หรืออาจจะหรืออาจจะได้สองคลิปนี้ก็บ่ได้ว่าเพราะว่าขับรถพร้อมพี่น้อง
เอาลง
เออขับรถบ่มีเวลาบรรยายบ่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องติดตามให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
ฝากด้วยเพียงเด้อ
จ้าฝากนะนี่ช่องบ่
บ่เฮาบ่เปิดเปิดช่องหรอก
ทุกเฮ็ด
เฮาหักลูกหักเมียเฮาบ่เฮ็ดจังแรงลูกใหญ่
คนละช่อง
ฮะ
ช่องช่องทางหาเงิน
บ่มันเมื่อยแล้วเมื่อย โทรศัพท์เฮาสิห่างเฮาแต่ได้เจ็ดปีมันสิเริ่มล้วนแล้วเนี่ย
เอ้า เอ
เฟซบุ๊กก็หยุดแล้วมันบ่ทันคุ้มแล้วตั้งแต่ที่ยี่สิบห้าปีสามสิบปีไม่ไป
อถูก เนาะเอาถือว่าพี่น้องได้มาพบหน้าค่าตาแล้วก็เบิ่งไม่ยจืนอ่ายังบ่ได้แต่งตัวเอาแบบสดๆจังซี่ล่ะนี่ล่ะนาแท้อืมอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ครับผม โตตรงโตจริงเสียงจริง
ติดตามช่องยายจื้นแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เขามาชมเอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งให้พี่น้องมีความสุขเนาะเออใช้เฮาก็ให้มีความสุขคือกัน
ครับผม ครับ
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า เฮ้ย คนถามมาว่าไม่ยายจื้นเจ้าปิดคลิปเจ้าตรงนี้ภาษาอีสานวันละคำเด้
อืม
มื้อนี้เสนอภาษาอีสานวันละคำเสนอคำว่า
บอกไว้
ตุ๊บ
อืม
คำว่าตึ๊บนี่บ่แม่นธรรมดาเด้
มันเป็นอะไรตึก
มันสิเป็นอากาศแบบครึมๆมืดๆบ่เห็นหยัง นั่นคือมืดตึ๊บ คำว่าตึ๊บมันมาจากคำว่ามืดบ่เห็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเอ้าให้พี่น้องมีความสุขบ๊ายบายเท่านี้ล่ะพี่น้องคิดเอา